สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบ เครื่องยนต์นะครับตอนนี้ Isuzu mu เซเว่น นะฮะอันนี้เป็น mu-seven นะครับ มาด้วยการเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้ เอฟ ซี โทรมาปรึกษา แล้วก็สอบถามนะครับ เราก็บอกเบื้องต้นไปนะ อธิบายเบื้องต้นไปก็ ให้ทำนะ แต่ว่า ไม่ติดนะครับ ไม่ติดก็ต้องยกมานะ มาดูหน้างานมาจับโค้ดก่อน ว่าคันนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ที่ทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะ เบื้องต้น มาดูกัน เดี๋ยว สตาร์ทดูก่อน คำว่าสตาร์ทไม่ติด ของ เอฟ ซี หมายความว่ายังไง เออทำไมมันสตาร์ทเงียบ สตาร์ทเงียบนะ อันนี้นะ สตาร์ทเงียบ เดี๋ยวดูตำแหน่งเกียร์ ตำแหน่งเกียร์ก็ P นะครับ นะ แต่เครื่องยนต์ไม่หมุน อ่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นเราทำให้เครื่องยนต์มันหมุนก่อน แล้วว่ามันจะเจอ อะไร ที่เป็นปัญหานะครับ ไปต่อนะฮะกับอาการแบบนี้นะฮะ ต้องดูก่อน แบตเต็มไหมแบตเตอรี่เต็มไหมนะฮะให้วัดดูก่อน อัพ สิบสองจุดห้านี่เหลือๆนะครับแบตเตอรี่ ทีนี้ เป็นปัญหาที่ไดสตาร์ทหรือเปล่านะครับ ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง เบื้องต้นผมจะ ต่อตรงเลยดีกว่านะครับ เตรียมสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ มองหา relay starter relay starter คือตัวนี้นะครับ นี่นะ relay starter ตำแหน่งของเขา วางดูเลยนะเทียบเลย ตรงไหนนะ นี่ตัวตัวนี้นะฮะ นี่ relay starter นะผมถอดออกมาแล้วนะครับ วิธีการจี้ตรงก็คือ ต้องมองหา เส้นหนึ่งที่เป็นเส้น main ก่อนนะครับ แต่เราทำบ่อยนะครับรู้อยู่แล้วนะครับ ตัวไหนเป็นเส้น main นะผมจะลองจี้ดูนะครับ เนี่ย ไดสตาร์ทไม่เสีย แบตเตอรี่มี เป็นที่อะไร สตาร์ทเงียบนะครับ อาการแบบนี้ อยากรู้ ว่าเครื่องยนต์ติดไม่ติดนะตัวนี้มันเป็นรถรุ่นเก่าอยู่เดี๋ยวลองจี้ตรงดูนะว่าเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาไหมนะครับ อยากรู้ เปิด on ไว้ก่อน เปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วไปจี้ ตรงแบบเดิมนะฮะ แบบเดิม มันจะติดไหมนะครับ ระวังระวัง ลองดูลองดูนะ ไม่ติด เปิดออนก็ไม่ติด เป็นปัญหานะครับคันนี้ เครื่องยนต์ไม่ติดไดไม่หมุน หน้าเบื้องต้นเราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับกับเคสนี้นะครับ ไปต่อไปต่อนะคันนี้เช็คกงเช็คฟิวไม่มีขาดนะครับ ทีนี้ ต้องนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ เอาเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับว่ามันจะเจออะไรนะ เป็นปัญหาที่ตรงไหนนะครับ เรามีเครื่องมืออยู่แล้วนะ งานเสร็จไวแน่นอน เอา เอาใหม่เอาใหม่ อย่าลืมเปิดสวิตช์ออนนะครับ งั้นหาไม่เจอ เอเชียเลย อีซูซุเลย อีซูซุไทยแลนด์นะครับ
การให้ความช่วยเหลือ ชี้แจงสิทธิประโยชน์ของคนงานไทยที่ ทำงานต่างประเทศ ในส่วนของกระทรวงแรงงานและแจ้ง
วิทยุเปิดทั้งนั้นไม่ ปิดไปก่อน ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะบนหน้าปัดนะครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติด ตอนนี้ ปีอะไรเอ่ย ลองเข้าดูปีศูนย์แปดดู สมมติว่าไม่รู้ เครื่องยนต์สามพัน ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันจะเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยไปดูกล่องปลั๊กหน้าดีกว่า กล่องเดียวไฟนะ เดียวไฟเดียวไฟ ทำไมมันเข้าไม่ได้ ลองใหม่อีกทีสิ ไม่ได้ลองใหม่อีกทีดิ <laughs> เข้าไม่ได้ก็ออกสิครับ นี่มันเข้าไม่ได้มันเกิดจากอะไรการสื่อสารหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเข้าได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับอ่าตัวนี้เป็นปีศูนย์เก้านะครับ ปีศูนย์เก้าเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ นะครับ เห็นไหมเข้าไม่ได้เห็นไหม นี่ตัวนี้ เนี่ยพอเข้าได้เขาจะ เป็นแบบนี้นะหน้าตา ไปเมนูต่อไปได้เลย อ่านโค้ดดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่นะ ให้ดูก่อนนะโค้ดอะไรโค้ดอะไร อันนี้ หัวฉีดเนาะ สูบที่หนึ่งแต่หลักๆเลยนะ เครื่องยนต์ไม่ทำงานเกิดจาก กล่อง ไม่สื่อสารนะครับกับกุญแจนะ อีโม Immobilizer นะฮะคันนี้ ติดโค้ด อีโมไลเซอร์ นะฮะ ต้องทำการแก้ไขนะครับกับคันนี้ เดี๋ยวเราจัดการให้นะจบแน่นอนเคสนี้ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บนะจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวผมถอดกล่อง ออกไปนะไปเปิดฝาดูกันนะ ดูกับ เคสนี้ใน mu-seven ตัวนี้นะปัญหาที่เจอจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเช็คแล้วไดสตาร์ทไม่พังเครื่องหมุนนะ แต่ว่าจับโค้ดนะเป็นที่กล่องนะครับกล่องใบนี้นะ ได้ทำการซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยากาวเป็นกาวสีแดงมาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง จะเป็นปัญหาหรือไม่นะครับแมงวันตอม แมงวันตอมมันมีทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้นะ อย่าบอกว่าหลับนะครับ กล่องหลับ ปลุกได้ไหม นะเดี๋ยวดูกันนะครับ กล่องเดิมเขานะกล่องเดิมนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เอาไปใส่ทดสอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดฝานะ ติดไม่ติดไม่รู้เราลุ้นเอานะครับกับเคสนี้นะครับ ทีมงานเราเสียบปลั๊ก นะฮะ เข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ การจี้ตรงนั้นผมจี้ตรงเพื่อให้รู้ว่าไดสตาร์ทไม่เสียนะครับ จะได้ไม่หลงทางนะไดสตาร์ทไม่เสียนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาคือกล่องนะฮะไม่สั่งนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อีกรอบอีกรอบ เปิด on นะ สตาร์ทนะครับ เฮ้ย ติดชึ่งเลยครับโอ้โห เป็นไปได้ไงเนี่ย ชัดเจนนะ สตาร์ทเงียบ บางทีเครื่องยนต์หมุน นะครับ แต่รถสตาร์ทไม่ติดคันนี้ สตาร์ทไปสตาร์ทมาเป็นแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี แจ้ง ตอนแรกเราเอ้ยนี่ไดสตาร์ทเสียหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะทดสอบให้ดูก่อนว่าไดสตาร์ทเบื้องต้นไม่ได้เสียนะ เป็นปัญหาที่ระบบไฟนะคันนี้ ก็เดี๋ยวคันนี้ต้องขอจอด ทิ้งไว้ก่อนนะแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ ลองขับดูนะลองใช้สถานการณ์จริงดู อ่าไปจอดเปิดลองเปิดล็อกใช้งานได้ปกติหรือไม่นะกับเคสนี้ นะจบงานนะ เดี๋ยว ทดสอบก่อนนะครับ กล่องนะ เวลาใส่กับซีลให้ดีนะครับ ซีลให้ดี ไม่งั้นน้ำเข้ากล่องเป็นปัญหาเดี๋ยวพังนะครับ แต่นี้เป็นปัญหาที่ Immobilizer นะทำให้รถ สตาร์ทไม่ติดนะครับ มาดูข้างในกัน นะก่อน คันนี้ เสียงวาล์วเคกดังป๊อกแก๊กแก๊กเลยครับเสียงเครื่องยนต์ไม่ค่อยเพราะนะ ควรเปลี่ยน โซ่ราวลิ้นแล้วก็ตั้ง วาล์วใหม่นะ เห็นไหมคันนี้วิ่งมาวิ่งมากี่กิโลเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมห้าแสนกว่า ฟังเสียงเครื่องนี่รู้เลยนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ชัดเจนนะฮะเอาทีนี้เดี๋ยวผมจะดับเครื่อง ดึงกุญแจออก นะครับ อ๋อ สตาร์ทนะ ชึ่ง ดับนะ ชัดเจนนะ เกียร์ อาร์ นะ ถอยนะครับ ดีนะ เดินหน้า ใช้ได้ นะครับ ลองไปเลี้ยว อืมไปหน้า ติดนะครับ ติดนะครับ เปิดแอร์ดู นะ เย็น พร้อมทำงานเย็นนะครับ อืมจบงานจบงานนะคันนี้ จบงานแล้วนะฮะ perfect แล้วนะที่เหลือคือการซ่อมบำรุงอันนี้ต้องคุยกับ เอ็ก ซี เองเพราะว่าเสียงเครื่องยนต์ไม่ค่อยเพราะนะสตาร์ทออกมาแล้วเร่งออกไปเนี่ยควันดำปื้อ ดำปี๋อ่ะ ตอนวิ่งทดสอบดูนะ เคสนี้ เอฟ ซี ยกมานะฮะสตาร์ทไม่ติดสุดวิสัยจริงๆนะเรื่องนี้มันเป็น เกี่ยวกับว่าการขโมยนะเป็นปัญหานะแก้ไขให้แล้วนะฮะ จบงานนะพร้อมส่งงานให้ เอฟ ซี แล้วนะครับ สำหรับคลิปที่เราทำออกมานะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.